มาแล้วครับหลายคนที่รอโครงการคนละครึ่งเฟส3กับผมอยู่นะฮะหลายคำถามส่งเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับวันนี้อนุวัตจัดให้นะครับ เริ่มที่จะต้องตื่นเป็นหมีแพนด้าหรือยังครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3ลงทะเบียนวันไหนง่ายๆครับผมว่าหลายๆคนรออยู่แล้วนะครับวันที่14มิถุนายนนะครับเปิดให้ลงทะเบียนก็คือตื่นแต่เช้าหน่อยนะฮะตื่นแต่เช้าหน่อย6โมงเช้าถึง4ทุ่มซึ่งโดยปกติเฟส1เฟส2ที่ผ่านมา6โมง7โมงไม่เกิน8โมงก็เต็มแล้วนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟส3นี้นะครับแยกประเภทแบบนี้นะฮะ หลายๆคนที่เคยใช้แล้วคนละครึ่งใช้กันจนชินแล้วนะฮะสำหรับเฟส1เฟส2คนเหล่านี้กลุ่มนี้ที่เคยใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องตื่นเช้าค่ะบอกเลยไม่ต้องตื่นเช้านะครับเพียงแต่ว่าวันที่14มิถุนายน คุณตื่นมาหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาเปิดเข้าไปยืนยันตัวตนใน แอปเป๋าตังใน G Wallet นี่แหละครับมันจะขึ้นว่ายืนยันการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส3คุณก็กดไปนะฮะรอยืนยันเสร็จปั๊บแล้วนะครับคุณก็ถือว่าเรียบร้อยฮะรับคนละครึ่งเฟส3ไปเลยนะฮะส่วนคนที่ไม่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเลยนะฮะง่ายมากนะครับฟังแบบนี้นะฮะไปที่ www.konlakhrueng.com ย้ำครับคุณต้องลงสมัครผ่าน www.konlakhrueng.com นะครับ ลงเมื่อไหร่6โมงเช้า ถึง4ทุ่มย้ำนะครับว่าตื่นก่อน6โมงนะเพราะหลายคนบอกว่าพอมา6โมงพอตื่นมาเสร็จปั๊บ ระบบมันจะไปเร็วมากนะฮะมิฉะนั้นแล้วหลายคนบอกจะตื่นมารอเป็นหมีแพนด้าเหมือนเราหลายๆคนนะฮะตื่นมารอนะครับก่อน6โมงเล็กน้อยก็ได้นะครับกรอกรายละเอียดต่างๆนะครับมันจะมีขั้นตอนนะครับกดกรอกชื่อยืนยันที่อยู่บัตรประจำตัวประชาชนต่างๆจากนั้นเนี่ยมันจะมีรหัส OTP ส่งมาบ้างซึ่งตอนนี้เป็นสิ่งที่หลายคนที่เคยลงคนละครึ่งมาแล้วเนี่ยลุ้นมากฮะลุ้นกับการลงหรือว่ารอ OTP มาก เพราะว่าถ้าคนใช้เยอะๆคนลงเยอะๆ OTP มันจะนานนิดนึงนะฮะมิฉะนั้นแล้ว OTP ต้องลุ้นไปด้วยทำใจไปด้วยใครที่เน็ตแรงหน่อยก็อาจจะได้ OTP เร็วหน่อยนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยตื่นเช้าแล้วก็ต้องใจเย็นด้วยนะฮะ แต่อย่าเย็นมากนะเดี๋ยวอดนะครับผลปรากฏว่ามันก็จะมีขั้นตอนให้คุณลงนะฮะ ว่าลงยังไงบ้างรอรหัส OTP ยืนยันต่างๆแล้วพอยืนยันรอ SMS นะครับ SMS เสร็จปั๊บอ่ะพอคุณได้เสร็จปั๊บสิ่งสำคัญต่อไปคือ คุณต้องไปโหลด แอปเป๋าตังฮะ โหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ย้ำนะ บางคนบอกยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ได้ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ไปยืนยันตัวตนในตู้ ATM สีเทาของกรุงไทย หรือติดต่อพนักงานกรุงไทยให้เขายืนยันตัวตนได้นะครับ สำหรับหลายคนที่ได้คนละครึ่งเฟส3ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ใจเย็นนิดนึงนะฮะ ลงทะเบียน 14 มิถุนายนก็จริงนะครับ เงินที่จะได้คือโอนเข้า 1 กรกฎาคมนะครับ แล้วเขาโอนไป 2 เฟสนะ ครั้งนี้แตกต่างกันนะครับ ครั้งนี้โอนไป 2 เฟส เฟสแรก 3 เดือนนะครับ 1,500 บาทแรกก็คือกรกฎาสิงหากันยาฮะ 1,500 บาทแรก อ่ะใช้นะสิทธิ์รัฐออกให้คนละครึ่งไง150 บาทต่อวันถูกไหม แต่ทีนี้หลายคนสงสัยต่ออีกบอกว่า อ้าวแล้วภายใน 3 เดือน 1,500 บาท ผลปรากฏได้ 1,500 บาทแล้ว ถ้าเราใช้ไม่หมดล่ะ มันจะสะสมไปอยู่ในเฟสที่ 2 คือเดือนที่2รุ่นครั้งที่ 2ไหม ไปครับ ถ้าคนใช้ไม่ถึง 1,500 บาทนะฮะ ของที่เหลือหรือเงินที่เหลือเนี่ยจะโอนเข้าไปหรือว่าสะสมหรือว่าทบเข้าไปใน 3 เดือนที่เหลือนะฮะ ก็คือกรกฎาสิงหากันยาใช่ไหมคุณได้ 1,500 บาท จากนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้ไม่หมดมันก็จะถูกสะสมไปอีกนะฮะ ก็คือตุลาพฤศจิกาธันวา ไปรวมกันอีก 1,500 บาทนะครับ เท่ากับว่าคนละครึ่งเฟส3เนี่ยคุณได้ 3,000 บาทนะครับ ก็ตื่นเช้าๆนะฮะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่ได้คนละครึ่งด้วยนะครับ สู้ๆนะ เป็นหมีแพนด้าด้วยกันนะ ขอบคุณนะครับ